และสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกม ผมขอแนะนำร้านเติมเกม ACK Game TOPUP Center บริการรับเติมเกมมือถือ ขายบัตรเกมราคาถูก ปลอดภัย เติมไว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงตีสองของทุกวันไม่มีวันหยุด หากเพื่อนๆสนใจเนี่ยนะครับ สามารถไปที่ลิงก์แฟนเพจด้านล่างนะครับ หรือว่ากดแอดไลน์ at ACK TOPUP อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ แล้วก็บอกว่ามาจากป้องแปดเก้าด้วยนะ
จงดูซะหอกแห่งศึกเปลวไฟเอ๋ยจงลุกโชนเฮ้อ จงกลายเป็นเถ้าธุลี ขอให้ ชอดช่วงอีกน่าตลกสิ้นดี ธงแห่งชัยชนะที่ย้อมไปด้วยเลือด จงกลายเป็นเถ้าธุลี ยะ ขอให้ ชอดช่วงอีกน่าตลกสิ้นดี ฮะ ข้าขอประกาศชัยชนะ
โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นในส่วนของการฟาร์ม raid เอ่อทั้ง สาม ดันเลยนะครับ ก็คือจะฟาร์ม raid ในส่วนของเอ่อวัวเก้านะครับมังกรเก้านะครับแล้วก็ไฮดราเก้าเนาะโอเคนะครับสำหรับส่วนนี้ก็คือในกรณีที่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนะครับมีตัวเด็กเยอะนะครับแล้วก็ผมว่าคุณน่าจะพอรู้ข้อมูลกันมาอยู่แล้วแหละเนาะนะครับว่ามันฟาร์มเนี่ยมันจะใช้ทั้งหมด เก้า รอบนะครับสามารถที่จะใช้เด็กในการฟาร์มนะครับทำให้ได้ ruby กลับมาได้กำไรนะครับแล้วก็ในส่วนของดันมังกรนะครับที่เมื่อกี้ผมเปิดให้ดูนะครับเอ่อต้องบอกว่าถามว่ามันใช้เวลาประมาณ สามสิบ วินะครับสี่สิบ วิประมาณเนี้ยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะใช้เนี่ยก็คือเราจะใช้กุญแจคูณสามเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยเฉลี่ยกับการที่คุณฟาร์มปกตินั่นแหละนะครับเออถ้าเกิดว่าคุณฟาร์มสัก สิบห้า วิอยู่แล้วนะครับในการฟาร์มด่านปกติเนาะหรือว่าฟาร์มฝันร้ายเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันก็ใกล้เคียงกันเนาะนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้เนี่ยนะครับก็คือเราจะมาหาของนะครับที่เป็น ออฟสี่นะครับก็คือแบบพวกเอ่อหกดาวออฟสี่อะไรเงี้ยเนาะนะครับที่จะใช้ในช่วงตอนที่เป็นเป็น late game แล้วนะครับในส่วนของของภายเนี่ยนะครับก็คือ พายผมเนี่ยเป็น ซี หนึ่ง เนาะนะครับแล้วก็อาวุธที่ใช้เนี่ยนะครับเป็นอัตรา cri หนึ่งชิ้นนะครับก็คือจะทำ cri ร้อยนะครับก็จะมีอัตรา cri นะครับที่มีอัตรา critical นะครับอ่าแล้วก็มีพลังโจมตีทั้งหมดจริงๆตรงนี้ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นในส่วนของความเสียหาย critical อ่ะอาจจะดีกว่านะครับแล้วก็ชิ้นถัดมานะครับก็คือเป็นความเสียหาย critical นะครับที่มีอัตรา critical นะครับแล้วก็ความเสียหาย critical เนาะนะ เอ่อต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยพายเนี่ยก็ต้องทำของเยอะหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าจะมาฟาร์มเนี่ยซึ่งการฟาร์มแบบนี้อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นการฟาร์มของ ไอ ดี ที่แบบออกจะ late game นิดนึงเนาะนะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยนะครับก็เป็นพลังโจมตีทั้งหมดนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับในส่วนของเสื้อนะครับ ที่มีอัตรา critical กับความเสียหาย critical เป็นหลักนะครับ แล้วก็ในส่วนถัดมาเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับที่มีอัตรา critical นะครับชิ้นเนี้ยจริงๆอ่ะถ้าทำให้มันเป็นความเสียหาย critical อ่าเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะดีสักนิดนึงนะครับแล้วก็พยายามหาแบบถ้าถ้าเป็นไปได้นะก็คือหาแบบสี่จุดอย่างเงี้ยเอามารีจะดีกว่าถ้าเกิดว่าคุณจะรีแล้วก็เพื่อที่จะหาในการฟาร์มเนาะ นะครับเออเราก็ต้องบอกว่าพายผมนะครับที่แทงไปโดยที่เห็นก่อนนะเนี่ยคือผมนะครับไม่มีวินดี้ถ้าเกิดว่าคุณมีวินดี้นะครับที่ปลดศักยภาพสี่ช่องเนี่ยเรียกว่ามันจะแรงกว่านี้นะครับอืมอันนี้ก็เป็นเรียกว่าอาจจะเป็นประมาณว่าเป็นขั้นต่ำละกันเนาะที่สามารถทำให้ฟาร์มได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณมีวินดี้แล้วของคุณเป๊ะกว่านี้คุณก็จะเร็วกว่านี้นะครับทำให้การฟาร์มของคุณเนี่ยนะครับเร็วกว่านี้นะครับแต่ว่าเรียกว่ากล่องเนี่ยนะครับมันฟาร์มได้จบอยู่แล้วแหละในหนึ่งวันเนาะโดยที่ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมายนะครับ โอเคทีนี้มาดูในส่วนของการตั้ง auto นิดนึงเนาะนะครับก็ปรับเป็นโหมดคูณสามนะครับกุญแจตามปกติ นะครับแล้วก็เอ่อสองอันนี้อันเนี้ยหน้านี้จะสำคัญนิดนึงเปลี่ยนตัวสวินอัตโนมัติอะถ้าเกิดว่าใครไม่เคยฟาร์ม raid เลยนะครับคุณต้องติ๊กทั้งสองอันนะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ติ๊กอันใดอันหนึ่งอะนะครับมันจะฟาร์มเรียกว่ามันฟาร์มฟรีแล้วมันจะทำให้คุณขาดทุนเนาะก็ติ๊กเปลี่ยนตัวนะครับตรงนี้ในส่วนของมังกรนะครับไม่ต้องทำความเร็วเนาะแล้วก็เปลี่ยน skill ล่างบนนะครับสำหรับไทยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการตั้งขายอุปกรณ์อัตโนมัติเนี่ยผมจะตั้งขายทั้งหมดนะครับดาวเนี่ยขายทั้งหมดนะครับระดับความยากขายทั้งหมดนะครับแล้วก็ติ๊กไว้หนึ่ง สอง สามนะครับสาม op เนี่ยนะครับเออจะขายทั้งหมดแล้วก็เก็บในส่วนของอันที่มันเป็น op สี่แถวไว้นะครับแล้วก็อันเนี้ยก็จะไม่ได้เลือกนะครับเดี๋ยวจะมาคัดเองอีกทีหนึ่งนะครับก็เก็บสี่ทั้งหมดไว้เลยนะครับป้องกันก็เหมือนกันนะ ในส่วนของป้องกันก็เหมือนกันนะครับ
เปลวไฟเอ๋ย ฮะอยากลองดีใช่ไหม ยาฮ่ายาฮูบินไปเลย อยากลองดีใช่ไหม ข้าจะอยู่กับเจ้า
โอเคครับในส่วนถัดมาก็คือดันวัวเนาะนะครับก็จะเป็นวัวเก้านะครับตรงส่วนนี้เราจะใช้ในส่วนของเดซี่นะ อ่ะเขาต้องบอกว่าอัพ skill เนาะนะครับเออเมื่อกี้ในส่วนของไพก็อัพ skill เหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของของเดซี่นะครับเริ่มที่ทำอัตรา cri หนึ่งร้อยนั่นแหละนะครับอืมแล้วก็ในส่วนของอาวุธเนี่ยนะครับผมใส่เป็นความเสียหาย critical หนึ่งชิ้นนะครับที่มีอัตรา critical สิบหกนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าทำเป็นความเสียหาย critical แบบไปลง orb ได้นะครับก็จะดีกว่าเนาะนะครับก็พยายามจะเน้นในส่วนของความเสียหาย critical แล้วกันนะถัดมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของอัตรา cri นะครับอ่าที่มีบน cri นะครับแล้วก็ล่าง cri นะครับแล้วก็ความเสียหาย critical เนาะนะครับถ้าหาได้สวยกว่านี้ก็จะดีนะแล้วก็ในส่วนถัดมาเนี่ยก็คือพลังโจมตีทั้งหมดเปอร์เซ็นต์นะครับที่มีอัตรา cri นะครับความเสียหาย cri อันนี้จะเป็นเสื้อตัวเดียวกันกับที่ผมใส่ของไพเนาะเวลาที่ฟาร์มอ่ะเออหาเสื้อมาหนึ่งตัวนะครับหรือว่าสองตัวนี่แหละนะครับคือมันจะเป็นเซตกันนะนะเออถ้าเกิดว่าคุณแบบสามารถหาทั้งสองตัวได้ก็คือคุณจะใส่ฟาร์มเออหนึ่งสองนะครับก็คือมังกรวัวเนี่ยนะครับได้นะครับถัดมาเนี่ยนะครับก็คือเป็นในส่วนของพลังโจมตีทั้งหมดเปอร์เซ็นต์นะครับที่มีความเสียหาย critical ยี่สิบสี่นะครับอาจจะเป็นสามสิบหรือมากกว่านี้ก็ได้เนาะนะครับที่ติดอัตรา cri นะครับก็พยายามทำอัตรา cri ให้ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าหนึ่งร้อยนะครับที่มีความเสียหาย critical เนี่ยอยู่ที่ขั้นต่ำนะให้ผมแนะนำก็ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วกันนะครับในกรณีถ้าเกิดว่าคุณใส่แหวนอันนี้เนาะผมจะใส่เป็นแหวนเริ่มต่อสู้เนี่ยปริมาณความเสียหายต่อบอสเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอ่อเป็นแหวนแดงนะครับที่เป็นออฟล่างนะครับแล้วก็เหมือนกันนะอันนี้จริงๆอ่ะในส่วนของเดซี่อ่ะถ้าเกิดว่าใส่ในส่วนของวินดี้นะครับก็ต้องบอกว่าสามารถที่จะปาได้เลยอ่ะปาทีเดียวแล้วก็หายไปได้เลยก็คือจะทำให้คุณสามารถฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับ ก็เป็นวินดี้ปลดศักยภาพสี่นะครับที่ควรจะหามาทำเนาะนะครับส่วนผมยังไม่มีผมก็ใช้เป็นยอนจีนะครับแล้วก็ในส่วนของลำดับ skill ของเดซี่นะครับก็จะเป็นบนล่างเนาะที่การขายอุปกรณ์อะไรพวกนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับการติ๊กตรงส่วนอื่นๆนะครับเหมือนเดิมเลย
ดูให้ดี พลังของจักรพรรดิ จงสิโรราพลังแห่งการทำลาย ขอความเมตตาจากข้า
โอเคนะครับ ก็มาถึงในส่วนของ Hydra แล้วกันนะครับ ในส่วนของ Hydra เนี่ยนะครับ ความสำคัญของปาสคาลเนี่ยนะครับ คือคุณต้องทำในเรื่องของความเร็วเข้ามาด้วยเนาะนะครับอ่ะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเอ่อ Hydra เนี่ยมันจะกัดคุณนะครับเออแล้วคุณทำให้แบบติดอัมพาตได้นะครับ ต้องทำให้ความเร็วนะครับ พอรวมกับตัวของที่คุณเอามาฟาร์มแล้วเนี่ยนะครับ มากกว่า เจ็ดสิบ นะครับ เรียกว่ามันมีสิ่งที่คุณต้องรู้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัว สอง ดาวในการฟาร์มนะครับ ตัว สอง ดาวเนี่ยนะครับ มันจะมีความเร็วในการโจมตีเนี่ยบางตัวเนี่ยห้านะครับ หรือว่าบางตัวเนี่ยนะครับ อ่ะ สิบนะครับอ่ะทีเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้ในตัว สอง ดาวในการฟาร์มนะครับ ก็เรียกว่าผมแนะนำแล้วกันนะ เพื่อความง่ายอ่ะคุณก็เอาตัวที่มันเป็นความเร็วโจมตีอ่ะห้าเนี่ยนะครับไปเก็บนะครับ แล้วคุณก็ใช้แบบ สาม ดาวนะครับกับ สอง ดาวที่มันมีความเร็วเอ่อความเร็ว สิบเนี่ยนะครับเอามาฟาร์มก็พอนะครับ จะได้ไม่ต้องลำบากจัดอะไรมากนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนของปาสคาวนะครับ การทำของนะครับ ในส่วนของชิ้นแรกนะครับ ก็จะเป็นความเสียหาย critical นะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่มีอัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับ ตรงส่วนนี้สิ่งที่เราจะเน้นก็คืออัตราโจมตีจุดอ่อน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ในส่วนของ skill ยิงปาสคาวเนี่ยก็จะมีอัตรา cri หนึ่งร้อย อยู่แล้วนะครับอืมเราก็จะทำให้มันยิงเข้าหัวกลางให้ได้นะครับ อ่ะก็จะเป็นความเสียหาย cri นะครับที่มีอัตราโจมตีจุดอ่อน ความเสียหาย critical แล้วก็ในส่วนถัดมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นอัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับ ที่มีความเร็วนะครับ อัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับอืม ชิ้นถัดมาเนี่ยนะครับก็คือพลังโจมตีทั้งหมดเปอร์เซ็นต์นะครับที่มีความเร็วอัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของความเสียหาย critical ได้เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเอามาแทนได้ถ้าเกิดว่ามันสวยกว่าของผมนะ แล้วก็ในส่วนถัดมานะครับก็คือพลังโจมตีทั้งหมดนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับที่มีเหมือนเดิมครับจุดอ่อนนะครับ แล้วก็ความเสียหาย critical นะครับผลรวมของเรียกว่าค่าความเร็วเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าควรจะเกินสัก สี่สิบ นะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยนะครับในส่วนของปาสคาวเนี่ยผมไม่ต้องใช้วินดี้นะครับ ผมก็สามารถที่จะยิงทีเดียวตายแล้วนะครับ ก็คือใช้ไปในส่วนของยอนจีนะครับอัพศักยภาพเนาะในส่วนของการ set skill เนี่ยนะครับก็คือเป็นปาสคาว skill บน skill เดียวนั่นแหละนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ายิงเกินนะครับ ก็ไม่ไม่ยังไม่ควรมาฟาร์มอ่ะเออเพราะว่ามันจะโดนตีติดอัมพาตนะครับอืมก็ทำให้เราแพ้ในตานั้นไป โอเค ในส่วนของคลิปนี้เนี่ยนะครับ ก็ เรียกว่าครบนะครับของของทั้ง สาม ตัวนะครับสามดันนะครับ ไพ่นะครับ เอ่อเดซี่นะครับลงวัวนะครับ แล้วก็ปาสคาวนะครับลงไฮด้านะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ